เรื่องโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นี่ขอเตือนนะฮะอย่าอย่ามั่วนะฮะเพราะว่า มันมีมากเหลือเกินที่ว่าเข้ามาหลอกเอาเงินแล้วก็ปิด ปิดบริษัทหนีไปเลย นะครับ ในอดีตเนี่ยหลายปีมาแล้วก็เกิดขึ้นครั้งหนึ่ง เสียเงินกันเยอะนะฮะเสียเงินกันเยอะมาก เรื่องที่โบรกเกอร์เข้ามาเปิด บริษัทใหญ่โตเนี่ย มีออฟฟิศใหญ่มีทุกอย่างใหญ่นะอย่าไปเชื่อนะฮะลำบากเพราะโกงกันมานักต่อนักแล้วนะฮะ ไม่ใช่เฉพาะรายย่อยนะแม้กระทั่งโบรกเกอร์รายใหญ่ของอเมริกาก็ยังโกงบ่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาจะเปิดบัญชีกับใครก็ตามเนี่ยให้ดูพื้นฐานให้มั่นคง อย่าไปเปิดส่งเดชนะฮะอย่าเปิดส่งเดช เเขาก็ไม่ได้ offer อะไร มากมายหรอกมันก็เหมือนเหมือนกันนะ นะฮะเขาก็เปิดกับบริษัทซึ่ง reputable ดีกว่า อย่าง Ausiris เขาก็ มีชื่อเสียงมานานแล้วก็มีร้านทองก็ back up หลังอยู่ จะปิดบริษัทหนีด้วยเงินไม่กี่ร้อยล้านก็คงไม่ทำนะครับ เมื่อ เร็วๆนี้ก็ปิดบริษัทหนีไปบริษัทหนึ่ง เสียไปเป็น หลายพันล้าน เรามาดูตลาดอันนี้กันอันนี้เป็นตลาดทองคำเรามีข้อมูลแค่นี้เองนะฮะ คือเราจะย้อนไปหาข้อมูลมากกว่านี้ก็ได้ยังไงก็ได้แต่ว่าเอามีแค่นี้ก็ดูแค่นี้สิ่งที่เราเห็นทันทีตรงนี้คืออะไรข้อที่หนึ่ง เราไม่เห็น wave สาม สี่ เห็นไหมไม่เห็น sideway ที่เป็น C ยก A B C ยกเลยไม่มี นะครับไม่เห็น wave สาม สี่เพราะฉะนั้นอันนี้มันยากมากกำหนด wave อะไรนี่ยากมากหาสาม สี่ไม่เจอ สิ่งที่เรารู้แน่นอนคือว่ามัน peak ตรงนี้สูงสุดตรงนี้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแน่นอน ห้าของอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเราดูเวลาเนี่ยจากปี สองศูนย์ศูนย์ห้า สิบถึงสิบสองประมาณเกือบเกือบสิบปี นะฮะเราลงอีกก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ยประมาณ สี่ห้า ปีเป็ดเสร็จแล้วก็ประมาณสิบห้าปี สิบห้าปีหนึ่ง สองนี่มันก็น่าจะเป็นของ Super Grand Cycle Wave เพราะถ้ามันประมาณสิบห้าปีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันก็ออกมาประมาณสัก สามสิบสี่สิบ ปี ใช่ไหม ก็เป็นเป็น wave หนึ่งของ Centurion ซึ่งหนึ่ง สอง สี่ ห้า Centurion ก็เกินร้อยเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็น Super Grand Cycle นะฮะตามระยะเวลาของปีมัน ถ้าเป็น Super Grand Cycle ตรงนี้มันก็ต้องเป็น wave หนึ่ง นะครับของของของเฉพาะข้อมูลที่เรามีนะฮะ เราลองใส่อ่าตรงนี้เป็นเป็นหนึ่งด้วย นะครับหนึ่งเรียกว่าลงมาต่ำสุดตรงไหนอะจุดต่ำสุดมันก็ต้องเป็นสอง ถูกไหมฮะ ทีนี้ตอนนี้เราคิดว่ามันต่ำสุดตรงนี้เป็นสองก็ใส่ไปก่อนไม่ได้ใส่ไปก่อนตอนนี้เดี๋ยวค่อยปรับทีหลังว่าถูกหรือไม่ถูกเป็นสอง นะฮะในหนึ่งสอนมันก็เป็น A B C ของมัน ขาลงนะฮะอันนี้ก็เป็น A เนี่ยเราได้ pattern คร่าวๆเนี่ยการลง A B C แล้วคิดว่าตรงจบแล้วตอนนี้จะขึ้นสักทีละแต่มันจบจริงไหมเดี๋ยวค่อยขยายดูอีกทีหนึ่งนะฮะเราขยายตรงนี้ให้เป็น daily chart นะฮะแล้วเอาเฉพาะ close นะครับหนึ่งอยู่ที่นี่ A B C มันที่ต่ำสุดตรงนี้นะฮะเราอยากรู้ว่าตรงนี้มันต่ำสุดจริงหรือเปล่าเราลองขีดเส้นดู ตรงนี้ต่ำสุดปรากฏไม่ใช่มันต่ำสุดกลายเป็นอันนี้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ปรับซะหน่อยวิธีนับ wave ของเรานะ A B แล้ว C เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ต่ำสุดตรงนี้ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะข้อสังเกต มันต่ำสุดตรงนี้เนี่ยสังเกตไหมมันลงมา low กว่าเดิมนิดเดียวอะแล้วขึ้นเลย อันนี้เขาเรียก bear trap มันจะเกิดขึ้นบ่อยๆนะฮะเพราะการทำ new low เนี่ยเป็นสัญญาณซึ่ง bearish มาก คนก็จะเข้ามา short ตรงนี้ นะฮะ bear trap ก็เป็นกับดักกับดักของพวก bear ทั้งหลายนะพอ short ปั๊บมันขึ้นเลยตรงนี้นะนั้นระวังพวกพวก trap ด้วยข้างบนก็เหมือนกันนะฮะอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมฮะสามสี่ห้าเนี่ยมันสูงกันนิดเดียวลงเลย อันนี้ก็เป็น bull trap นะอันนี้เป็น bear trap นะครับลงด้วยระวังด้วย เอ่อ เราดูถ้าอันนี้เป็นจุดต่ำสุดอันนี้นะครับเราก็ลากเส้นใหม่ นะครับเราก็ได้เส้นสีแดงนี่เป็นจุดต่ำสุดของมันนะฮะ ก็ลบสีน้ำเงินทิ้งไปซะ ผิดโอเค complete ละ นะเราก็รู้ว่าการลงมันสิ้นสุดตรงนี้ของทองคำตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ A B C จบละ นะฮะ จบหรือยังอันนี้เราไม่รู้แต่ว่าทำท่าจะจบตรงนี้นะฮะจบมันอาจจะลงต่ำกว่านี้ก็ได้นะ เราดูว่า ถ้าอันนี้มันเป็น B ลง C เนี่ยต้องประกอบด้วยห้า wave เสมออันนี้มันยาวเหลือเกินมันนับไม่ถ้วนไม่ถ้วนละนะฮะเราลองทำเป็น weekly chart ดู นะครับ B ลง C เนี่ยนะที่เป็นที่มันชัดๆเนี่ยมันหนึ่ง สอง สามนะฮะถ้าตรงนี้สี่ ห้าต่ำลงมาอีกได้ไหม คิดให้ดูคิดให้ดีนะฮะลองใส่ดูนะฮะถ้าสมมุติว่าเราจะ bearish มากๆนะเราว่าตรงนี้ยังไม่จบหรอก นะอันนี้เป็นหนึ่ง นะฮะอันนี้อันนี้ศูนย์ยังไม่จบเลื่อนไปก่อน เอาเอาหลบไปก่อนข้างบน นะเป็นหนึ่งนะฮะแล้วก็สอง แล้วก็สามแล้วก็สี่แล้วก็กะว่าจะมีห้ามาแถวๆนี้นะฮะหนึ่งสองแล้วกะว่าห้าจะมานี้ นะฮะยังไม่จบแปลว่ายังลงไม่จบ แต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าเราเขียนอย่างนี้ปั๊บแปลว่าสี่ overlap หนึ่งเห็นไหมฮะ เป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นการนับอย่างนี้ไม่ได้ ผิด เพราะสี่มัน overlap หนึ่ง เพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง สี่ ห้าอย่างนี้ไม่ได้หนึ่งเนี่ยมักจะเกิดขึ้นเร็วเสมอมักจะเกิดตรงนี้ หนึ่ง สองเนี่ย นะฮะแล้ว extended wave สาม เป็นอย่างนี้ สาม สี่ ห้า อย่างนี้ มัน more likely เห็นไหมว่ามันจบแล้วเห็นไหม เห็นไหม เพราะจะนับอย่างเมื่อกี้มันผิดเพราะหนึ่งกับสี่ overlap กัน นะฮะ แล้วก็ในนี้ใน wave สามเองเนี่ยเห็นไหมก็หนึ่ง สอง สาม extend อีกเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นสาม สี่ ห้า สี่ไม่ overlap หนึ่งก็ถูกต้องอีก มันดูแล้วมัน credible กว่ามันมันน่าเชื่อถือมากกว่าอย่างนี้นะดังนั้นเราก็เลย assume ว่าทองน่าจะเป็นรูปนี้ นะน่าจะจบแล้วที่ นะฮะเดือน December สองพันสิบสาม ต่ำสุด นะครับ แต่ช่วยไม่ได้นะถ้ามันลงเลยทะลุไปเลยนะฮะเช่นว่าตรงนี้อาจจะเป็นแค่แค่แค่ A มาตรงนี้ก็ได้แล้ว B แล้ว C นี่อาจจะลงไปเหลือ เหลือทองเหลือสองร้อยดอลลาร์เราก็ไม่รู้นะฮะก็ไม่รู้เพียงแต่ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้มากที่สุดนะฮะ ที่เรามาดูซิถ้าเราได้ เอ บี ตรงนี้ เอ บี เราแม่นไหม นะ A เป็นไงดูตรงนี้กัน อัน weekly chart ไม่ได้ต้องทำให้เป็น daily chart กัน เราหาแต่ละจุดให้มันให้มันแม่นๆนะฮะ ดู A กับ B เนี่ยเพื่อจะวัดจาก เอ บี ไปหา C ไงฮะ เราจะหาวิธีวัด เอ บี ไปหา C ว่ามึงมันเท่าไหร่กันแน่ นะ A ก็ตรงนี้ต่ำๆแน่ๆเห็นไหมต่ำกว่านี้เห็นไหม B อันนี้อันนี้ถูกต้องแล้ว ถูกไหมฮะเพราะว่า เนี่ย A ต่ำสุดแล้วต่ำกว่านี้ นะครับ นั้น A ใช้ได้แล้ว นะฮะ แล้ว B แล้วก็ลง C ข้างล่างอีกทีหนึ่งโอเค เนี่ย แล้วตรงนี้สูงสุดอันไหน หนึ่งเก้าศูนย์สี่จุดเก้าแปดอันนี้หนึ่งเก้า ศูนย์สี่จุดเก้าสองหนึ่งอยู่ที่นี่โอเคถูกต้องละ confirm หมดทุกอย่างแล้วนะฮะอันนี้เพื่อความ สบายใจว่านับถูกต้องแล้ว นะ เอ บี เนี่ยเราก็ทำ projection จาก เอ บี วัดไปหา C นะครับ มันก็ลงมาเท่าไหร่ลงมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หยุดแป๊บหนึ่งน่าจะอย่างนั้นนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะผ่านไปเลย นะฮะแล้วก็น่าจะเป้าหมายมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เราก็มาดูซิว่ามันเป็นยังไงตอนนี้ จะลงถึงพันสองไหมเผลอๆมันลงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ย แถวๆเนี่ยพันสองเนี่ยเห็นนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นลงได้อีกนิดเดียวแหละครับ เห็นไหม ลงได้อีกไม่มากหรอกครับมันประมาณเนี่ยนะฮะประมาณพันสองมันไม่ได้แปลว่าต้องเป๊ะนะฮะมันพัวพันอยู่แถวเนี้ย ลงได้อีกไม่มากหรอก นะฮะ ถ้าพัดตามนี้นะฮะลงได้อีกไม่มากหรอกถ้าคิดว่ามันจะมาที่พันสองนะฮะประมาณนะฮะตรงนี้ก็ถึงแล้วเนี่ยฮะห้านี่ไง แล้วตรงนี้ก็เป็นอะไรเป็นสี่ ตรงนี้ก็เป็นสองนี่ฮะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยขยายดู อย่าลืมนะฮะเส้นเส้นสีน้ำเงินของเรานี่คือเส้นที่เรา ตีมาจาก Fibonacci projection นะฮะสีน้ำเงินอันนี้นะฮะ แล้วมันลงมาจริงๆก็ตรงนี้ใกล้เคียงไหมฮะ นี่ฮะ พอดีไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่น่าเชื่อถือมากเลยว่าเฮ้ยตรงนี้มันน่าจะจบนะ ตรงเนี้ยพันสองเนี่ย น่าจะจบแล้ว นั้นต่อไปนี้มันน่าจะเป็นขาขึ้น นะฮะ คราวนี้ขาขึ้นเนี่ย มันจะเป็นเวฟอะไรก็ตาม นะขาขึ้นเนี่ยนะฮะ มันต้องเริ่มด้วย wave หนึ่งจริงไหม มันจะเป็นส่วนของ wave หนึ่ง wave สาม wave ห้า wave อะไรก็ไม่รู้อะแต่ใน sub wave ของมันต้องหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าไง แล้วรวมเป็นหนึ่งหรือเป็นสามเป็นห้าช่างมันไม่ต้องรู้อะ รู้แต่ว่ามันต้องเป็น sub wave หนึ่งแน่ๆถ้า sub wave หนึ่งขึ้นไปเป็นหนึ่งเนี่ยแปลว่าอะไรสองมันต้องลงลึก เพราะถ้าเราเห็นสถานการณ์อย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราหายอดของเรา ว่ามันขึ้นไปถึงเนี่ยตรงนี้โดยประมาณอ่ะเราเริ่มลงละ เห็นนะพอเริ่มลงแล้วเรารู้ว่ามันจะไปอย่างที่ตามมันต้องเป็นหนึ่งสอง สองลงลึกเสมอกะไปเลยเปลี่ยนสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณแถวเนี้ย ประมาณพัน สองร้อยห้าสิบพันสามพันสองร้อยสามสิบยี่สิบแถวเนี้ย นะฮะ ลาก retracement ดูก็ได้จากจุดต่ำสุดเอาถึง close ถึง close นะครับ จากอันนี้เราก็สามารถเดาได้ว่าการลงครั้งนี้น่าจะมาที่ เจ็ดแปดจุดหก แปดแปดจุดเจ็ดประมาณเนี้ยสองอันเนี่ยนะฮะเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ประมาณแถวๆนี้ เป้าหมาย นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น นะฮะที่เรามาดูตรงนี้ก่อนสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะฮะที่มันเกิดขึ้นครั้งนึงที่มันถูกตอนแต่แรกเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถูกต้อง ถูกต้องลงมาแตะตรงนี้เห็นไหมแล้วขึ้นเลยกลายเป็นขาขึ้นเลย นะฮะ ก่อนจะขึ้นนี่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเราดู อาร์ เอส ไอ นะ อาร์ เอส ไอ ที่มันเริ่ม oversold ตั้งแต่แถวนี้ นะ แถวนี้ oversold แปลว่าอะไร แปลว่า ขายมากเกินไป overbought ก็ซื้อมากเกินไป ทำไมขายมากเกินไป คือถ้าขายธรรมดาเนี่ย พวกนักลงทุนก็ขายกัน พวกคนรู้เรื่องเขาขายกัน ถ้าขายมากเกินไปแปลว่าอะไรพวกแมงเม่าขาย ตลาดเนี่ยสมมติมันเรารู้ว่ามันจะลงมาถึงพันสองสมมตินะ มาเริ่มต้นจากห้าหมื่นเนี่ยโอ้ยยังไม่สี่หมื่นก็ยังถือเฉลี่ยสามหมื่นก็ซื้อซื้อเฉลี่ยจนพันสองมันถึงบอกยอมแพ้เนี่ยแมงเม่าเป็นอย่างนี้แมงเม่าจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏขึ้นคืออะไรพอมัน oversold ปั๊บเนี่ยมันจะเกิด big black เยอะเลยเนี่ย big black เป็นสัญญาณซึ่ง bearish มาก bearish ใน bearish อันนี้เป็น contrary opinion นะครับเมื่อเป็น oversold แล้วเกิด big black มากๆเนี่ย ให้รู้ไว้ว่าตลาดใกล้จะจบแล้วแต่ยังไม่จบนะฮะใกล้จะจบแล้วรอสัญญาณ รอสัญญาณอะไรก็รอนี่รอ big black นี่นะเห็นไหม แล้ว W shape correction เนี่ย double double bottom เนี่ยแล้ว big white เราให้ขึ้น นะฮะรอสัญญาณ มันไอ้ pattern ต่างๆนานามันก็บอกเราพอสมควร นะครับ แล้วในการลงของมันเนี่ยที่ลงมาจบเมื่อ ปลายปีหนึ่งสาม มันก็ classic case เป็นไปตามตำราทุกประการเห็นไหม เป็นไปตามตำรายังไงเราก็บอกแล้วแต่แรกเราลองทำให้ดูตั้งแต่เรารู้ เอ บี เนี่ย พอ เอ บี พอทำ projection เรารู้เลย นะจาก เอ บี เนี่ยเนี่ยจากเนี่ยไกลลิบเลยเนี่ย เห็นไหมจากปีสองพันสิบสองอ่ะ A B ลงมา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รู้เลยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเป้าหมาย เรารู้ล่วงหน้ามาตั้งนานแล้ว หนึ่งพันสองร้อย พอมาถึง หนึ่งพันสองร้อย อะไรเกิดขึ้น ก็ pattern ต่างๆก็เกิดขึ้น เห็นไหมเกิด big black เกิดอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันมัน oversold แล้วแมงเม่าขายเป็นแถวเลย แมงเม่าขายจนเกลี้ยงเลยนะ คนจริงเริ่มเข้ามาซื้อเป็น big white อันนี้ก็เริ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหนีไม่พ้นเห็นไหมฮะมันหนีฟิโบนัชชีไม่พ้นหนีระบบการนับ wave ไม่พ้น เรามาดูกันต่อไปที่ต่อไปมันจะเป็นมีอะไรเกิดขึ้นหุ้นเนี่ยไอ้ไอ้ทองคำเนี่ย นะ พอมันเริ่มขึ้นเนี่ยเป็นไง นะฮะพอมันเริ่มขึ้นปั๊บเป็นหนึ่ง ลงสองเป็นไง เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ดแถวเนี้ยมาแน่ นะฮะเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเนี่ยประมาณเนี้ย เห็นไหม เราขีดเส้นเนี่ยไว้แต่แรกประมาณแถวนี้เราดูซิมันมาไหม ตอนนี้ใกล้เคียงแล้วเห็นไหม ก็ถูกต้องแล้ว เพราะทองคำลงครั้งนี้นะฮะก็ไม่เห็นมีอะไร ต้องตื่นเต้นนะ ลงตามตำรา นะครับ คราวนี้ดูซิมันลงนี้จะจะจบไหม จะจบหรือยัง ขยายดู ขยายดู เห็นไหมฮะขยายดูนะเส้นที่เราคิดว่าจะจบเนี่ยอยู่ระหว่างสองเส้นเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ แถวเนี้ยน่าจะจบก็แปลว่าใกล้เต็มที่แล้ว ข้อที่หนึ่งนะฮะ ข้อที่สองเมื่อใกล้จะจบเนี่ย มันต้อง oversold ก่อนเห็นไหมมันก็เริ่ม oversold แล้ว หมดแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มเข้าเขต oversold ตรงนี้ เห็นไหม พอเข้าเขต oversold ปั๊บเนี่ยเหล่าแมงเม่าพากันขายทองก็เริ่ม big black เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่ยังไม่ใหญ่ชัดรออีกหน่อยนึง เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังมี ยังมีแมงเม่าขายอีกแต่ต้องรอ บางทีไม่ใช่แมงเม่าอ่ะพวกซึ่ง ซึ่ง long เอาไว้แล้วไม่มีเงินจ่าย margin โดน force sell นะครับ force sell มีคนมาถามผมว่าติด หุ้นไว้สูงเหลือเกินตอนนี้จะขายตัด loss ตรงนี้เลยดีไหม ผมบอกผมด้วยแล้วกัน <laughs> คือคนเราถ้าซวยขนาดนั้นนะฮะพอขายปั๊บมันขึ้นเลย <laughs> แล้วถ้าถือไว้ล่ะแล้วถ้าถือมันลงต่อ แล้วแก้ยังไงอ่ะมันก็ต้องถือว่าในในคอร์สใหญ่ของเราอ่ะเราถึงต้องมีวิชาดูดวงด้วย นะ ในคอร์สใหญ่ของชมรมนะฮะจะมีวิชาดูดวงปนอยู่นะฮะ มันจะเป็น ศาสตร์ซึ่งแม่นยำมากว่าปีไหนอย่าเล่น นะฮะปีไหนอย่าอย่าสะแอะเข้ามาจะเสียนเข้ามายังเจ๊งเลยในปีที่ดวงมันตกนะฮะ แล้วบางคนถ้าดวงมันซวยจริงๆเนี่ย ให้พิสูจน์ได้นะว่าซวยจริงๆเนี่ยโอ้โหเอาไว้เป็นเพื่อนเลย คอยดูเลยมันทำอะไร มาทำ <laughs> เราทำสวนทาง
ลงเล็ก เอาเพื่อนเป็น indicator เลย
<laughs> ช่วยไม่ได้นะบางคนซวยจริงๆนะโอ้โหติด หุ้นเนี่ยไม่ขายไม่ขาดทุน ซื้อไว้ตั้งแต่สมัยพันเจ็ดพันแปดยังอยู่แต่มันชวนจะได้แล้วนะชวนจะขึ้นถึงแล้วอึดดีเหมือนกันนะถือเป็นสิบสิบปี เพราะฉะนั้นอย่างทองคำเราต้องรอเห็นไหมฮะรอว่าให้มันเกิดอะไรก่อนตรงนี้เกิด pattern อะไรซึ่งเรารู้ สักอันหนึ่ง เช่นมี gap ตรงนี้ มี gap พรวดลงมาเลย เป็น exhaust exhaustion gap เป็น gap ซึ่งหมดแรงเห็นไหมมันจะเกิดตอน oversold เห็นไหมมี gap ลงมาแล้วมีอีกสอง สองสามวันอยู่แถวนี้แล้วเปิด gap ใหม่ขึ้นก็เป็น Island Reversal ถึงตอนนั้นแหละครับค่อยจบ งั้นตอนนี้เนี่ยทองคำเป็นไงทองคำทำท่าจะจบแล้วแต่ต้องรอสัญญาณเห็นไหมฮะต้องรอสัญญาณเพราะว่าลักษณะของ Elliott Wave กับลักษณะของ Fibonacci มันฟ้องเราอย่างนี้มันเป็นไปตามตำราทุกประการ นะครับฟ้องเราอย่างนี้ นักลงทุนโชคดีหลายคนไม่รู้เรื่องอะไรเลย wave ก็นับไม่เป็น นะอะไรอะไรก็ไม่เป็นเขาก็ใช้ระบบอย่างเดียว เนี่ย Ausiris Swing attach เข้าไป close นะฮะ ถ้าแดงเนี่ย เขาจะเริ่มจาก short อย่างเดียวถ้าเขียวเริ่มจาก long ใช่ไหมฮะ เราก็ดูซิที่มันเริ่มจาก long เนี่ยเป็นยังไงเนี่ย มันก็ไม่นะไม่ขี้เหร่ก็ได้กำไรนิดหน่อยเห็นไหมแต่เวลามันลงเนี่ยเขาไม่เล่น เนี่ยอย่างครั้งสุดท้ายเนี่ย เริ่มจาก long ตรงนี้ก็ได้กำไรนิดหน่อยเห็นไหมเนี่ย ก็ไม่น่าเกลียด ตรงนี้ ขาดทุน มันเขียววันนี้ใช่ไหม เขียววันนี้เราซื้อวันรุ่งขึ้น at open เท่าไหร่ หนึ่งสามศูนย์แปดจุดเจ็ดสองวันนี้มันแดงขายวันรุ่งขึ้น at open เท่าไหร่หนึ่งสามศูนย์สี่จุดแปดหนึ่ง สี่ดอลลาร์เอง นิดหนึ่ง นะฮะ เท่าไหร่ไม่ถึง ไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าเกลียดระบบเนี่ยที่ให้ไป ถ้าระบบมันเขียวเมื่อไหร่เนี่ยนะก็ซื้ออีก ถ้าผิดทางนะผิดทางก็ stop อย่างเงี้ยฮะไม่เห็นไม่เป็นไรเลยเนี่ยวันนี้ผิดทางก็ stop เห็นเป็นไรเลยเนี่ยวันนี้เขียววันหนึ่ง เขียววันหนึ่งปั๊บซื้อวันรุ่งขึ้นเท่าไหร่ open หนึ่งสามหนึ่งห้าจุดสามสองพอมันแดงปั๊บขายวันรุ่งขึ้น หนึ่งสามหนึ่งศูนย์จุดห้าหกก็ สี่เหรียญกว่าสี่เหรียญห้าเหรียญ จากพันหนึ่งเนี่ยถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ร้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็สิบสามนี่มันห้าไม่ถึงห้ามันก็ประมาณเท่าไหร่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เรื่องเล็กเลยเห็นไหม เพราะเราเล่นทองคำ future เนะฮะเราลงเงินเต็มนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดนะฮะอย่าไปลงเฉพาะ margin นะฮะจริงๆในใน portfolio ของเราเนี่ยเราให้ลงเงินเต็ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ซ้ำ อย่างทองคำสมมุตินะสมมุติว่า สมมุติเรากันนะว่า contract ละร้อยบาทสมมุตินะ เราให้ลงสองร้อยเลย แต่ตลาดเนี่ย contract ร้อยหนึ่งให้ลงแค่สิบบาทใช่ไหม เราให้ลงสองร้อยเลยเนี่ยมันต่างกันตรงเนี้ย แต่การใช้เงินของเราเนี่ย ถ้าเก่งจริงเนี่ยร้อยก็ให้ลงร้อยไม่ต้องเผื่อ เรารู้ว่าระบบของเราเนี่ยนะฮะมันจะ run ไปเรื่อยจะได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราพอใจแล้ว แต่เงินส่วนที่เหลือที่ไม่ได้ใช้ล่ะ เราลงเงินไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเผื่อ margin ไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อ margin call ฉุกเฉินอีก ยี่สิบ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีเงินเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเอาไปให้ Set ห้าสิบ ขอยืมเล่นหุ้น เห็นไหมนี่คือวิธีบริหารเงินฮะ ที่ทองคำเนี่ยถ้าเรากำไร สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ถือไว้แล้วกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เงินที่เหลือเยอะแยะเนี่ยที่ไม่ได้ใช้อ่ะ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เงินที่เหลือเราไปให้ Set ห้าสิบ กู้ไป เล่นหุ้น Set ห้าสิบ ได้กำไรอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ออกมาประมาณ เกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหมเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอย่าลืมว่ามันไม่ใช่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยืมไปเล่นหุ้นเนี่ยนะตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองเนี่ยเราก็รู้ว่ามันเขียวไม่พร้อมกันทั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีบางตัวเงินที่ไม่ได้ใช้ ยืมเงินส่วนนี้ซ้อนก็มาโปะออกมาอีกเห็นไหม มันกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ออกมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีเพราะฉะนั้นรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเงินก็ไม่ต้องเพิ่มระบบระบบเดิม กำไรชัดๆเลยอย่างไร ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วทองคำลงเนี่ยคนอื่นก็ตาแหกแทบตายลงเยอะบอกโอ้ยของฉันลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะเราลงเต็มมูลค่า เห็นไหม เนี่ยมันทำให้ psychology เราดีขึ้นการวางแผนอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าวางเงิน margin แล้วเล่นเลย มันลงแค่นี้โอ้โหตาแหกเลยขาดทุนไม่ต้องเท่าไหร่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คิดผิดนะฮะต้องลงเงินเต็ม เงินส่วนที่ไม่ได้ใช้เนี่ย ลงบัญชีสิครับใครกู้ยืมเงินไปคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่บอกกันเลย ใช่ไหม ไอ้ตัวเองเนี่ยกู้ไปเอาไปลงใน Set ห้าสิบ หรือในเซ็ตร้อยอะไรก็ว่าไป นี่เป็นวิธีการบริหารทางด้านการบัญชีนะฮะเพราะเราจะเห็นว่าถ้าเรามีความรู้ทาง Fibonacci บวก Elliott Wave เนี่ยนะฮะ เราสามารถจะรู้อะไรอะไรล่วงหน้าได้เยอะแยะเลย จะยกตัวอย่างอันอื่นอีกสักหน่อยหนึ่งเป็นกรณีแรกคือนี่มันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวมเป็นหนึ่ง รวมเป็นหนึ่งเนี่ยหนึ่งสองลงลึกเสมอ นะฮะแต่ว่ามันเป็นส่วนของ wave สาม ทั้งหมดเนี่ยเป็น wave สามใหญ่นะฮะ <coughs> แล้วก็อันนี้เนี่ย จากอันนี้ อันนี้มันสามสี่ซึ่งมันมันมันสามสี่ไม่ได้มันมันมันไม่เป็น sideway ไม่ได้หรอกอันนี้มันสามสี่ ถ้าอันนี้มันจะเป็นจบใช่ไหม ถ้าจบถ้าจบ A B แล้วนี่จบ C สิ ใช่ไหม A B นะสามนะ A B C ลงมานี่สามสี่เพื่อขึ้นห้าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะถ้าจบแล้วลงเนี่ยนะมันจะลงมาไม่ต่ำกว่า A เพราะมันไม่ต่ำกว่า A เพราะมันจะเป็นมันจะเป็น sideway ของของสามสี่ฮะสามมันอยู่ตรงนี้ นะฮะ แล้ว A อยู่นี่ A B C มันอยู่แถวๆนี้ ประมาณพันสาม เพราะมันเป็น wave สามสี่ไม่ใช่หนึ่งสองแต่ถ้าอันนี้เป็นหนึ่ง <laughs> นะแล้วลง A B C เนี่ยอาจจะลงไปถึงสองร้อย สามร้อยนู่นนะ นะ แต่เพราะอันนี้มันเป็นสามที่เราเคลียร์มาแต่แรกแล้วว่าเป็นหนึ่งไม่ได้ไงเป็นสามเพราะตอนนี้สามสี่ สามสี่มันต้อง sideway นะครับถ้า sideway แปลว่าอยู่ในระหว่างสามกับ A นี่แหละ A B อยู่ตรงนี้แล้วลง C ประมาณแถวนี้ประมาณพันสาม แต่ถ้าราคามันขึ้นไปทำ new high สูงกว่าอันนี้ นะฮะก็แปลว่าอันนี้เป็น extended wave อะไรก็ไม่รู้ไปอีกเยอะเลยนะฮะถ้าไปอย่างนั้นมันจะเกิดมันจะเกิด speed ซึ่งเร่งขึ้นอย่างนี้มันจะวิ่งอย่างนี้นะฮะแล้วเร่งงืดขึ้นแล้วค่อยไปจบข้างบน นะเหมือนหุ้นบางตัวอะไรใช่หุ้นอะไรนะพี่เพิ่มอะไรใช่ไหม พี่เพิ่มที่เพิ่มเนี่ยซื้อไปแล้วโอ้โหมันขึ้นดีจริง ขึ้นจนงงอะพี่เพิ่มเนี่ยเนี่ยดูพี่เพิ่มมันขึ้นเลย นะมันเขียวแถวๆเนี้ย มันเขียวแถวบาทกว่าๆเนี่ยมันขึ้นเป็นสี่บาทเวลาเดือนนึงมันขึ้นสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย นะคนก็ถามมาบอกว่าอย่างเงี้ยจะคิดยังไงจะตัดสินใจยังไงผมบอกมันไม่เคยเห็นนะหุ้นอย่างเนี้ยไม่ตัดสินใจไม่คิดอ่ะ ตอบได้อย่างเดียวคือไม่รู้อ่ะ พูดอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าถ้าจะเอาให้รู้จริงๆนะ เราพูดเล่นไม่รู้ไปเรื่อยแต่จริงรู้นะเราดูตรงนี้สิตรงนี้ ตรงนี้เปิด gap ไหมเนี่ยเนี่ย gap gap แรกเห็นนะ runaway gap เห็นนะ gap ที่สอง อ่าตรงกลาง measuring gap นะแล้ว gap ที่สามเนี่ย exhaust มันก็เข้าเข้าเขียนเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะใกล้จบแล้ว นะฮะ ดูจาก gap ก็ได้หรือไม่จากดูจากนี้ตรงนี้มัน มัน overbought แล้ว overbought แล้วก็รอมี gap ที่ overbought เห็นไหม เนี่ยเป็น contrary opinion แปลว่าแถวนี้เนี่ยมันน่าจะ top heavy แหละ นะฮะ นั้นจะตัดสินใจยังไงโอ้ยไม่น่าเกลียดหรอกกำไรสามร้อยเปอร์เซ็นต์ออกไปเถอะ ออกไปเถอะ มันมีหุ้นหลายตัวนะฮะที่คนถามมาแล้วก็งงมันขึ้นอะไรของมันวะอย่างเงี้ยมันขึ้นตามระบบมันจริงๆเนี่ยใครชื่อหุ้นแปลกๆมาให้ผมดูนะ E อย่างเงี้ย หุ้นหุ้นนี่ของหุ้นหุ้น ตัวเมียใช่ไหมเนี่ย ดูมันขึ้นเนี่ย นะ เจ็ดสิบแปดสิบตังค์มันขึ้นมันบาทกว่าเนี่ย แต่ <coughs> เป็น top heavy แล้วมันโอโอ overbought เห็นไหมฮะ แต่มันพุ่งอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้เราไม่ค่อยรู้หุ้นพวกนี้นะฮะแต่ใช้ระบบเขียวแดงเอาก็ได้เงิน เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าจะเอาอย่างเงี้ยถ้าเราไม่รู้เลยเลยอย่างเงี้ยทำไงเนี่ย นะเราก็ต้องนับ wave ว่าสูงสุดตรงไหนต่ำสุดตรงไหนเห็นไหมตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดเริ่มต้นก็ขึ้นเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สองเป็นไงก็ลงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมดูซิเนี่ย เนี่ยฮะลงมา เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แม่นไหมพอดีเลย แล้วขึ้น พอขึ้นแป๊บแม่ก็หนึ่ง สอง หนึ่ง สองอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ ดูอีก หนึ่ง สองเห็นไหมเจ็ดสิบแปด แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยหนึ่ง สองนี่ลงลึกหน่อยเห็นไหมแล้วขึ้นใหม่ มันก็เป็นไปตาม wave ทุกประการนะนะฮะหนึ่ง สอง หนึ่ง สองอันนี้ขึ้นนี่ไปแล้วขึ้นนี้ก็เป็น wave สาม ขึ้นนิดเดียวเนี่ยนะจุดเริ่มต้น wave สามแปลว่าอะไรยังไปอีกเยอะนะหุ้นพวกนี้ อีกเยอะมากนะฮะอีกเยอะมากถ้าแล้วถ้าเราให้เราโฟกัสหุ้นตัวนี้นะ นะฮะก็ดูซิเอา เนี่ยทำเป็น monthly chart หนึ่ง สองแล้วก็จะขึ้นเป็นเป็นหนึ่ง สอง สี่ ห้าของ wave สามเนี่ยนะฮะเนี่ย นะมันจะขึ้นไปถึงตรงไหนล่ะ กูก็ทำ projection ไปสินะ เนี่ย Fibonacci projection มานะ ทีแรกก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ประมาณยอดเดิมเนี่ยก็ใกล้ถึงแล้ว ต่อไปอันนี้อันนี้มันมักจะอันเนี้ย สองร้อยสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะซึ่งไป correspond พอดีกับไอ้ high เดิมของเขาเนี่ยเอา close นะเนี่ย close เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ตัวนี้มัน close เห็นไหมฮะเนี่ย close มันตรงนี้เห็นไหม แล้วร้อยสองสิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็ตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้มีสิทธิ์ขึ้นถึงสามบาท จากต่ำต่ำกว่าบาทเนี่ย นะเพราะฉะนั้นใช้ได้เสมอนะ Elliott Wave กับ Fibonacci นะถ้าถ้าเราเข้าใจวิธีของมัน แต่ไม่ได้หมายความว่าอาทิตย์นี้จะขึ้นไปนี่นะฮะเราไม่รู้เรื่องเวลา แต่แนวโน้มมันเป็นอย่างเงี้ย นะครับ ตกลงไอ้เรื่องพวกนี้นะฮะวันนี้เรามาพูดเรื่อง Fibonacci กับ Elliott Wave นิดหน่อย พอให้เป็นกระแส ให้ทุกคนน้ำลายไหลอยากรู้ว่าของจริงเป็นยังไงนะครับแต่ว่าก็เสียใจที่จะบอกว่าของจริงก็สอนไม่ได้เพราะมันยากเกินไป นะครับ